ข้างบนน่ะ มองดูเหมือนเข้าเนื้อไหม นะครับ นี่นะครับไม่ได้เข้านะครับพอดีกับท่อน้ำยางแต่ตรงนี้เราถอยนะครับ